สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป แต่ยินบ่นี่พี่น้องอยู่บนสายสาย small talk เออ เอาวันนี้ ก็ได้ทำคลิปไปนิดหน่อยเนาะสองคลิปสั้นๆโอ้จะเดี๋ยวจะต้องเดินไปหาแว่นจริงๆเลยป้าถั่วตามแม่งเซเว่นตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันมองไม่เห็นอะไรเลย อ่าลงมานั่งอยู่บ้านป้ากุล อยู่ในซอย อันนี้เขาเรียกซอยอะไรวะป้ากุล สายน้ำเย็นอะไรนะของเราเนี่ย สายน้ำเย็นหนึ่งเนาะ ซอยสายน้ำเย็นหนึ่ง จากน้อยกับแบบเพื่อนๆก็มาเต็มตรงนี้แหละ จะเป็นร้านชำร้านชำขายเหล้าขายเบียร์ร้านป้ากุลเนี่ย วันนี้แหละที่ที่ยายบนกับพ่อใหญ่เตออยู่น้ำกันเล็กๆนี่สั้นข้างบนนี่พี่น้องสั้นข้างบนนี่ บัดนี้ ณตอนนี้บัดนี้ยายบนอยู่กับอันพ่อใหญ่อันนี้พ่อใหญ่ไม่นี่อยู่พุ่นเด้พุ่นอยู่ตึกด้านหลังตั้งด้านหน้าหนทาง เรานอนหลับเอ้มันก็เลยลงมาพี่น้องก็เลยลงมาก็เลยแบบ เออเดี๋ยวจะไปหาซื้อแว่นตาได้บัดนี้แว่นตาหายหาจะก็เป็นยางไปแล้ว ยางไปอันร้านอันอาหารสามช่ออยู่ในซอยอัน อยู่ในซอยอันยังก็อ่าอ่าสายน้ำเย็นแล้วบ่มี อันพวกพนักงานนั่นเจ็บตัวนั่น บ่มีได้อล่ะว่าซั่นว่าบ่บ่เห็นว่าซั่นเออก็เลยไปถามเขามันบ่เห็นนี่บ่สิได้ไปหาซื้อใหม่ล่ะพี่น้องบ่เห็นหุงเฮ็ดคลิปบ่เห็นหุงเฮ็ดอีหยังเลย อันมาอ่านคอมเมนต์ มาอ่านคอมเมนต์ก็เลยแบบว่าโอ้ก็เลยอยากตอบหน่อยนึงพี่น้องว่าเออมันเป็นอีหยังล่ะกับชีวิตยายบุญน่ะให้ถามแน่มันเป็นอะไรล่ะกับชีวิตของยายบุญน่ะ อันขายตัวอีกแล้วนะว่า อืมโอ้ยมันมีคนเอากูก็ดีแล้วล่ะกูเฒ่าจนปานนี้แล้ว เออบางคนอ่ะถ้าอายุขนาดยายบุญเนี่ยนะ มันเป็นอ่ะเขาเรียกอะไรนะวัตถุ โบราณแล้วพี่น้องวัตถุโบราณแล้ว แต่ว่าเฮาเนี่ยบ่ได้ถึงกับเป็นวัตถุโบราณวัตถุยังมีค่าอยู่ของโบราณยังมีค่าอยู่วัตถุโบราณอันมีค่าก็จงภูมิใจแม่นบ่มีคนเอาก็ดีแล้วอีมันว่าให้กูน่ะมึงขายได้คือกูบ่ ขายตัวอีกละมันว่าสุดท้ายก็ขายตัวมันมีอยู่สองเม่นเด้มันมีอยู่สองเม่น อ่าอีสานพัดถิ่นเม่นหนึ่ง แล้วก็อีหยังอีกละเม่นหนึ่งอ่ะอีตุกติ๊กเออตุกติ๊กอีเม่นหนึ่งอีพวกนี้เนี่ย กูอยากรู้เหลือเกินว่าชีวิตของมึงอ่ะดีขนาดไหนเลิศเลอ perfect ขนาดไหนพวกมึงรวยขนาดไหนมีอยู่มีกินขนาดไหน เออมึงเฮ็ดได้คือกูอยู่บ่มึงเฮ็ดได้คือกูอยู่บ่ บ่ได้อ๋อลีดอกพี่น้อง no สน no care ชีวิตใครก็ชีวิตมันแต่ยายบนก็ว่าเนาะเว้ากับพ่อใหญ่ใหม่น่ะว่า พ่อใหญ่ใหม่คนที่ยายบลโฟกัสนะว่า เออเดี๋ยวฉันจะลองทำดูสักอาทิตย์ก่อน ถ้าฉันไม่โอเค ฉันก็จะฉันก็จะอ่าบอกยกเลิกเขาจะ cancel อะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างพี่น้อง อันยายบลตากแดดหลายเบิ่ง ตายายบลมันเหมือนจะบวมมาแล้งจะเอานั่นท่า จะทาให้เราบอยแล้วก็จะเอ่อ จะเอาอันแตงกวาไหม ป้ากุลมีแตงกวาลูกใหญ่ๆไหม
โอ้ยฉันไม่ได้มีดังดอนรถซื้อเนี่ยรถเดี๋ยวมันมาขาย
เออเนี่ยไปซื้อที่เซเว่นได้ลูกเล็ก อาจจะทำเป็นแว่นน่ะป้าถั่ว จะไปทำเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็โปะตาไง จะไปจะเอาไปแช่ตู้เย็นเย็นเย็นหน่อยแล้วก็จะโปะตาไม่ให้ตามันมันช้ำมันอ่ะ ไปซื้อเซเว่นได้น้อยน้อยนึง อันตามันซ้ำบ่บ่ว่าเลยพี่น้องตามันซ้ำแล้วบ่ว่ามันเจ็บไหม มันแสบอืมมันเหมือนกับว่ามันอักเสบหรือเปล่าหรือจังไงก็ไม่รู้หรือมันโดนแดดโดนลมเกินไปก็ไม่รู้เนาะ นั่นแหละพี่น้องมันใกล้สิเข้าที่แล้วล่ะแต่ว่าแบบว่าเฮาไปตากแดดคักโพด ไปตากแดดคักโพดพี่น้อง อืม หน้าก็โอ้ยจังใดเนี่ยมันสิกันมันสิทนแดดทน ฝ้าได้บ่นี่ ก็ทาครีมทาหยังล่ะวะก็ครีม ครีมเจ้าของอ่ะล่ะเออแต่ว่ามันสิทนได้บ่ส่ำใดแค่นั้นแหละ ก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ออเดอร์เนาะก็เดี๋ยววันวันพุธของอาจจะมาถึงนะคะวันพุธวันพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์ขายเอ้ส่งได้ตลอดล่ะมีคนออเดอร์มีคนสั่งก็ส่งได้เพราะว่าจะส่งแฟลชนะคะบ่ได้เกี่ยวกับไปรษณีย์คันไปรษณีย์เขาก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ บัดนี้อันนี้เฮาบ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ถ้า ของมาถึงเดี๋ยวยายบลจะบอกนะคะก็จะบอกแล้วก็จะเดี๋ยวเราก็จะ รับออเดอร์แล้วก็ส่งต่อเลยทีเดียวนะคะทุกคนสำหรับครีมขมิ้นที่ยายบลทาอยู่เนาะ อันนี้กันนี่ละ ร้านกาอยู่ในซอยก็บ่ได้บ่ได้เลิศเลิศเลอ perfect อีหยังเลยพี่น้องเพราะว่า อันมันเป็นในซอย ในซอยน้อยๆแหมมันก็สิเป็นอ่าซอยเข้าไปเป็นทางทะลุออกไปพูนไอ้น้าในพุ่นล่ะ นั่นล่ะอันยายบลก็ตื่นขึ้นมาก็มามาอ่านบ่แม่นมาตื่นขึ้นมามาฮอดมาฮอดโรงแรมก็เลยมาเปิดเบิ่ง
เจ้าของอะ พยายามเอาออก
มาเปิดเบิ่งอันวิดีโอมาเปิดเบิ่งคอมเมนต์ ก็เลยเห็นแบบคอมเมนต์แบบมันน่าเกลียดน่าเกลียดความคิดต่ำตมนะแม่พี่น้อง จะอาชีพไหนก็แล้วแต่จะอาชีพขายตัวกะหรี่หรือไม่กะหรี่มันก็เป็นชีวิตของคนอื่นนะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปก้าวก่ายกับชีวิตของเขาหรอกใช่ไหม คุณน่ะดูชีวิตของคุณให้ดีพอคุณดูครอบครัวของคุณให้ดีพอ คุณ take care ครอบครัวของคุณให้อยู่ดีมีสุขก็พอแล้วนะคะ ที่ทุกคนเขาทำอาชีพแต่ละอาชีพเขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คุณเลยนะคะจะบอกให้ นะคะอีสานบ้านถิ่นแล้วก็อีตุกติกนะแล้วแต่มึงจะคิดความคิดมึงต่ำตมมึงขายได้คือกูบอยายบลตอบไปจังซี่ล่ะพี่น้องก็แล้วแต่มันสิเครียดบ่เครียดนะเพราะว่าเขาไม่สุภาพเขาแบบ ดูถูกเหยียดหยามเรานะคะสุดท้ายมึงก็ขายตัวสุดท้ายก็ขายตัวขายตัวอีกแล้วเหรอยังประมาณนี้นะเออมันขายได้อะมันมีราคาก็เออมีคนเอาอะก็ดีแล้วล่ะจงภูมิใจในตัวเองใช่ไหมทุกคนดีกว่าไม่มีใครเอาเลยเสนอเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเอาเลยหาแทบเป็นแทบตายก็บ่มีหมาตัวใดเหลียวเบิ่งนั่น โอเคอยู่บ่แม่นบ่ กูหาจะเป็นสิตายกูก็คือบ่ได้บัดมึงบ่ได้ตั้งใจสิหามึงคือได้อย่างประมาณนี้แหมพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะอะไรหรอถึงคุณถึงได้คิดแบบนั้นคุณถึงได้คุณถึงได้กล้าเม้นออกมาแบบนั้นสุดท้ายก็ขายตัวอีกแล้วเหรอเออขายตัวอีกแล้วบ่ อืมประมาณนั้น เออจะขายอย่างกะสร้างตัวหีกะหีกู แม่นบ่หีกะหีกูกูบ่ได้ยืมหีพ่อหีแม่มึงมาให้ผู้ใดสี่ดอกหีกู ได้เงินก็ได้เงินกูกูก็ได้เงินเข้ากระเป๋ากูน่ะนะทุกคนเป็นอย่างสั้นละ อันน่าเกลียดมากนะคะสำหรับความคิดของบุคคลพวกนี้เนาะต่ำตมมากๆเลยนะ อืมเดี๋ยวยายบลจะกลับกล้องให้เบิ่งมาเนี่ยเป็นเป็นอ่า นั่นโรงแรมที่อยู่นะพี่น้องนั่นโรงแรมที่อยู่นั่นนั่นแหละและไอ้ตรงตรงที่มันเป็นอ่า อ่าสแลมเขียวๆกันอย่างนี้เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยนะทุกคนสระว่ายน้ำที่ยายบลเป็นนอนไหน นอนเห็นวิดีโอวังหันล่ะบัดนี้พ่อใหญ่น่ะอยู่สั้น สั้นสั้นนี่ล่ะสั้นสองนี่สั้นอยู่กับสระว่ายน้ำเลยนี่ เดี๋ยวปล่อยให้เรานอนจังหน่อยอยู่ว่าสิไปหาซื้อแว่นตาสิไปนั่นก็จังสิขึ้นไปเบิ่งเล่าอาบน้ำอาบไหนก็จังสิพาเราลงมาหา อาหมู่ใหม่ ไอ้ปล่อยเรานอนเปิดแอร์เปิดทีวีให้ เปิดทีวีกล่อมแกอยู่ <laughs> เอาล่ะเอาจังสันเราทุกคนเดี๋ยวยายบลจะ อันไปหาซื้อแว่นตาแว่นหยังเจ้าของแล้วก็จะขึ้นไปเบิ่งเล่าแล้วก็จังค่อยสิพาเราลงมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็ตามนั้นนะคะมาตอบความคิดเห็นของ เอฟ ซี เนาะว่าอะไรยังไงประมาณนั้นแหละทุกคนก็บ่มีหยังหลายดอกอืม เขาว่ามาก็ว่าไปเนาะชีวิตใครก็ชีวิตมันไม่ต้องมาก้าวก่ายกันหรอก สิทธิสิทธิเสรีแต่ละบุคคลนะ นั่นแหละประมาณนั้น